โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบ เดือนเมษายน ปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกจะต้องข้ามช่องแคบน้ำเค็มนี้ไปด้วยพลังของโยคะ และก็กลับบ้าน เพราะฉะนั้นให้จดจำสถานที่ลูกจะต้องไป ให้อยู่ในความสุขที่ลูกนั้นเดี๋ยวนี้กำลังจะกลับมามั่งคั่งจากที่ยากจน คำถามของเมอรีในวันนี้อะไรคือสัญลักษณ์ของลูกๆ ผู้ที่ใส่ใจอยู่กับวิชาของคุณธรรมที่สูงส่ง คำตอบ มันคงอยู่ในสติปัญญาของพวกเขาว่า คนอื่นๆผู้ที่เห็นการกระทำของฉัน แสดงก็จะทำอย่างเดียวกัน พวกเขาไม่เคยเป็นปัญหากับใคร พวกเขาไม่เคยพูดคำพูดที่เลวร้ายหรือผิดๆ พวกเขาไม่เคยทำให้เกิดความทุกข์กับใครผ่านความคิดคำพูดหรือการกระทำของพวกเขา เมื่อบางคนนั้นมีเป้าหมายในการที่จะให้ความสุขเท่านั้นเหมือนกับพ่อ ก็จะกล่าวได้ว่าบุคคลนั้นกำลังใส่ใจต่อวิชาของคุณธรรมที่สูงส่ง สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก เพื่อที่จะได้รับพรจากหลายๆคนจงมาเป็นผู้ให้คุณประโยชน์ ในขณะที่แสดงการกระทำเพื่อการเลี้ยงชีพร่างกายของลูก ให้ทำตัวลูกเองให้เป็นอิสระจากบ่วงพันธะ และแน่นอนให้ทำงานรับใช้พระเจ้าในตอนเช้าและตอนเย็น จุดที่สองอย่าได้เสียเวลาของลูกในเรื่องอื่นใดนอกจากจดจำพ่อ แล้วเอาพลังจากท่าน ให้อยู่ในการเป็นเพื่อนกับสัจจะเท่านั้น จงเพียรพยายามที่จะให้ความสุขกับทุกๆคนผ่านความคิดคำพูดและการกระทำของลูก พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกจงเป็นอิสระจากการเพียรพยายามที่จะสร้างชีวิตของลูกให้บริสุทธิ์ โดยการทำพรของความบริสุทธิ์นั้นให้มาเป็นสันสการดั้งเดิมของลูก ลูกบางคนพบว่ามันเป็นความพยายามที่จะถือความบริสุทธิ์ และนี่ก็พิสูจน์ได้ว่า พวกเขานั้น ไม่ได้รับพร ของการเกิดของพวกเขา จากพ่อผู้ประทานพร ไม่มีความพยายามเกี่ยวข้องอยู่ในพร ดวงญาณบรามินทุกดวงนั้นได้รับพรเป็นอันดับแรกขอให้ลูกนั้นจงบริสุทธิ์และเป็นโยคี ดังเช่นที่ สันสกานั้น แรงมากๆจากกำเนิด ดังนั้นความบริสุทธิ์ก็เช่นกันคือสันสกาแรกของชาติเกิดบรามิน มันเป็นสันสกาดั้งเดิมของลูก ด้วยสำนึกรู้นี้จงสร้างชีวิตที่บริสุทธิ์ จงได้รับการปลดปล่อยออกจากการเพียรพยายาม คติพจน์ ผู้ดูแลผลประโยชน์คือคนผู้ที่มีความปรารถนาดีต่องานรับใช้ อัจฉะโอมชานติ